สวัสดียามมื้อเช้าครับของวันที่2มิถุนายน2564ครับพี่น้อง มาพบกับช่องเกษตร ทต.อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตร ทต.สิมาเว้าเรื่องการเตรียมต้นมันนะครับพี่น้องเตรียมต้นมันคือหยัง เตรียมต้นมันคือหยังก่อน นี่ก็คือมันอายุเดือนกับอีก22มื้อนะครับพี่น้อง1เดือนกับ22มื้อครับมันผมปลูกวันที่10เมษายนนะครับ10เมษายน2564ครับพี่น้อง2564อีกประมาณ10มื้อนี่น่าจะคุ้มร่องได้แล้วครับพี่น้อง มันของผมน่าจะคุ้มร่องได้แล้ว มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นถามมาเนาะครับพี่น้องเป็นอย่างผมต้องฉีด ปุ๋ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะครับพี่น้องเป็นอย่างต้องฉีดน้ำ ผมมื้อนี้ผมที่มาเว้าเหตุผลให้ฟังครับ เหตุผลที่ผมฉีดปุ๋ยทุกอาทิตย์เนาะตามสูตรของผมก็คือ2เดือนนะต้องฉีดให้ครบ8เที่ยนะครับพี่น้อง8เที่ยเพราะว่าอย่างเนาะหนึ่งเลยครับ ที่มาเว้าให้พี่น้องฟัง ว่าเป็นอย่างผมต้องฉีดปุ๋ยให้ครบ8เที่ยครับ ในรอบ2เดือนเนาะ หนึ่งก็คือ เขาจะสร้างลำต้นมันนะครับสร้างลำต้นมัน ให้มันแข็งแรงครับเนี่ยแข็งแรง แข็งแรงแบบเสียครับ ต้นมันแข็งแรงเป็นแบบใดเนาะ หนึ่งก็คือเบื้องลำต้นครับลำต้นอวบลำต้นอวบครับเนี่ย ลำต้นเขาจะอวบ สองขอตาที่ครับขอตาที่ สามก้านจะยาวครับก้านจะยาว ก้านจะยาวแบบซี่เนาะ ห้าครับนี่ใบเขาจะเขียวมันว้าวใช่ครับมันว้าวซี่ ใบจะเขียวแล้วก็มัน แล้วก็เบื้องลักษณะยอดครับลักษณะใบเนาะลักษณะใบจะมีจักแฉกเนาะมันจะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมี9แฉกนะครับพี่น้องสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยมันจะมี9แฉก ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์มันน้ำคือกันแต่ว่าอันนี้ของผมเกษตรศาสตร์50มันจะ ทั่วไปมันก็จะมี9แฉกเนาะครับพี่น้องถ้าสมบูรณ์จะจัดจะมี9แฉกอย่างนี้เนาะ ลักษณะยอดครับยอดเขาจะอวบครับยอดเขาจะอวบเนาะ แล้วนี่มันผมตอนนี้อายุเดือนกับอีก20มื้อครับ22มื้อเนาะ เขาเริ่มจะแตกแหนงแล้วครับ แตกแหนงเพื่อมาอย่างวะติ เพราะว่าใบเก่าเขาเนี่ยครับใบต้นเก่าเขาเนี่ย บ่ พอสำหรับในการปรุงปุ๋ยครับปรุงปุ๋ย ที่ผมฉีดไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับ บัดนี้พอเข้า2เดือนกว่าๆแล้วบัดนี้พอต้นมันสมบูรณ์เนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับเหตุผลที่ผมมาฉีดทุกอาทิตย์เนาะ เพื่อให้ต้นมันสมบูรณ์ที่สุดครับสมบูรณ์ที่สุด ในช่วง2เดือนนะครับสมบูรณ์ที่สุด เพื่ออย่างวะติพี่น้อง ถ้าต้นมันต้นใดสมบูรณ์นะครับมันจะให้หัวได้เต็มที่ครับพี่น้อง ให้หัวได้เต็มที่เนาะ ให้หัวได้เต็มที่ครับพี่น้อง ให้หัวได้เต็มที่ บ่เชื่อพี่น้องลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับพี่น้อง ต้นมันที่สมบูรณ์แข็งแรงต้นใหญ่เนาะครับ คอตาที่ แล้วก็มาเทียบกับ ต้นน้อยๆข้อตาห่างๆครับพี่น้อง ว่าต้นใดที่ให้หัวได้ใหญ่แล้วก็ สมบูรณ์กว่ากันครับพี่น้องสมบูรณ์กว่ากันเนาะ จังใดก็บ่สู้ต้นมันที่ข้อตาที่แล้วก็อวบๆต้นอวบต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์เนาะครับ เพราะผมทดลองมา4 ปี 5 ปีนี่แล้วครับ5 ปีนี่แล้ว ที่ฉีดทางใบแล้ว ใส่สูตรว่าต้องฉีดให้ครบ8 เที่ยครับในรอบ2 เดือนเนาะครับพี่น้องว่าง่ายๆคือ เขาต้องฉีดทุกอาทิตย์นะครับพี่น้องฉีดทุกอาทิตย์ตั้งแต่เขาปลูกไว้ได้7 มื้อนี่ผมก็เริ่มฉีดแล้วครับ ฉีดทั้งใบไปครั้งแรกแล้ว ฉีดทั้งใบเนาะครับ ผมการันตีได้ครับพี่น้องหนึ่งก็คือการปรุงดินตามสูตรของผมนะครับผู้ใดติดตามคลิปผมนะตั้งแต่แรกเนี่ยที่รู้ว่าผมปรุงดินแบบใดเนาะครับพี่น้อง สองก็คือ การปลูกให้มันเกิดได้จากหน่อยๆก็ต้อง 90% ขึ้นเนาะครับพี่น้องต้นมันเขาต้องเกิดได้ 90% เนาะ พอเกิดได้ 90% บัดนี้มาเว้าเรื่องการดูแลครับบัดนี้ การดูแลการใส่ใจในการเอาหญ้านะครับพี่น้อง หญ้ารอบแรกเขาต้องเอาให้เสร็จก่อนเดือนแรกครับก่อนมันที่ถึงเดือนแรกเนาะเขาต้องเอาหญ้ารอบแรกให้เสร็จครับพี่น้อง เอาหญ้ารอบแรกให้เสร็จเลย ถ้าเอาบ่เสร็จนะครับหญ้ามันก็ที่ถ่วมมันครับมันก็ที่หัดมันเฮ็ดให้มันแคะแกนครับมันจะแคะแกนเนาะ มันก็ที่บ่ได้ แบบซี่เด้อครับถ้าหญ้ามันลายมันก็ที่บ่ได้ขึ้นคือจังของผมเด้ อันนี้ผมเอารอบแรกไปเรียบร้อยแล้วครับรอบแรกไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้รอบสองที่มาเอาช่วงใดเนาะรอบสองกะช่วงหน้าฝนนี่อีกประมาณ สมมุติเขาเอารอบแรกเสร็จไปแล้วนะครับพี่น้องอีกประมาณ 11-12 มื้อเนี่ยเขามาเอาอีกรอบสองนะครับ มาเอาหญ้าอีกรอบสองเนาะ มิฉะนั้นหญ้าจะยาวไว้ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ช่วงฤดูฝนเนาะหญ้ามันจะงามไว้ครับ หญ้าจะงามไว้ ต่อมามาเลี้ยงการฉีดปุ๋ยเนาะครับพี่น้อง การฉีดปุ๋ย ในแต่ละอาทิตย์ผมฉีดอย่างนี้เนาะครับพี่น้อง ช่วงเดือนแรกผมฉีดปุ๋ยที่ผมหมักเองนะครับหมักจากลูกหมูแล้วก็ปลาเนาะครับพี่น้องแล้วก็เศษกุ้ง เศษปูนะครับ เศษกุ้งเศษปู วันนี้ผมปรับมาเป็นสูตรเดียวแล้วสูตรเดียวคือ ใส่แค่ 40-50 ซีซีครับต่อน้ำเป้หนึ่งแล้วก็ ใส่น้ำขี้หมู2 ลิตรครับในช่วงมันเดือนหนึ่งอยู่นะครับ น้ำขี้หมู2 ลิตรครับ พอเริ่มเข้าเดือนที่2นะครับมันเริ่มเข้าเดือนที่2ผมก็มาเพิ่มปุ๋ยเกล็ดเข้าไปครับ ปุ๋ยเกล็ดเข้าไป สูตรมัน เข้า2เดือนมีอย่างเนี้ยเนาะครับพี่น้อง กับปุ๋ยหมักของผม40 ซีซีเนาะครับ40 ซีซีแล้วก็ใส่น้ำขี้หมูเพิ่มเป็น3 ลิตรครับ3 ลิตร แล้วก็เพิ่มปุ๋ยเกล็ดเข้าไปนะครับพี่น้องปุ๋ยเกล็ดก็คือ15 5 3 5เนาะครับพี่น้องปุ๋ยเกล็ดเข้าไป ฉีดทางใบครับฉีดทางใบทุกอาทิตย์เนาะครับทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ตามสูตรของผมก็คือ8เที่ยครับอย่างน้อย8ครั้งนะครับในรอบ2เดือนครับ8ครั้ง เพื่อสร้างโครงสร้างลำต้นครับเพื่อสร้างโครงสร้างลำต้น ผมการันตีเลยครับจังไดก็ได้4 ตันครับถ้าเฮ็ดสูตรผมนะครับสูตรผมเนาะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดินของพี่น้องนะว่าพี่น้องปรุงดินได้เต็มที่ขนาดใดเนาะครับพี่น้องปรุงดินได้ดีบ่ ปรุงดินได้ดีขนาดใดเนาะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ถ้าอยากได้ผลผลิตเพิ่มเขาก็มาใส่ปุ๋ยเม็ดทางดินอีกเนาะครับพี่น้อง ปุ๋ยเม็ดทางดินมันก็มีหลายสูตรหลายอย่างเนาะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของพี่น้องว่าควรที่ใส่ปุ๋ยสูตรใดเนาะ สูตรใดแล้วก็ช่วงเวลาในการใส่ครับ ช่วงเวลาในการใส่ ส่วนของผมนั่นพอฝนตกผมก็ใส่เลยครับพอฝนตกผมก็ใส่เลยใส่หว่านไปเลยครับพี่น้อง เวลาใส่ปุ๋ยเม็ดผมใส่หว่านเลยผมไม่ได้ขุดหยอดนะครับพี่น้อง ใส่หว่านไปเลย วิธีการใส่ในช่วงเวลาที่ผมใส่นะครับปุ๋ยเม็ดเนี่ยผมจะใส่ช่วง มันได้20วันแรกครับแล้วก็40แล้วก็60วันแรกเนาะครับพี่น้อง ส่วนสูตรปุ๋ยผมก็มีครับแต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดอยากรู้ก็โทรมาถามได้ครับเดี๋ยวผมได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับพี่น้อง โทรมาถามได้ครับว่าเฮ็ดจังไดมันคือเป็นลักษณะแบบนี้ได้เนาะครับพี่น้องคืองามแบบนี้ได้เนาะโทรมาถามได้ครับพี่น้อง ผมบ่ห่วงครับผมบ่ห่วง ผมที่บอกเบิดครับว่าที่เฮ็ดจังไดก็ที่ได้แบบซี่ครับ มันก็สิเป็นแบบลักษณะแบบนี้ได้เนาะ อันนี้มันเดือนกับอีก22มื้อนะครับมื้อนี้22มื้อครับมัน1เดือน22วันเนาะ จังไดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ